นี่ยังปกหลวงพ่อพิมพ์อะไร เห็นไหมครับหลังเนี่ย จะ ไม่ค่อยชัด หลังเนี่ยไม่ค่อยชัด หรือ นะเหรียญหลวงปู่ทวด แกะให้พี่ด้วยลูก เหรียญหลวงปู่ทวด แบบนี้ ที่ผมได้มาเดิมๆเลยแบบนี้ ครับคือไอ้คำพูดแจกปีนางหรือนู่นนี่นั่นเราฟังเซียนพระทั้งนั้นทำไมเราไม่ไปหาข้อมูลจากวัดล่ะครับ ทำไมเราไม่ไปถามคนที่เคยรับล่ะครับ เราไปถามคนขายพระเขาไม่รู้เขาก็พูดอะไรที่เขานึกคิดอยากจะพูดนะครับ วันนี้ผมกำลังจะบอกแบบนี้ก่อนว่า เพื่อนๆคิดว่าปู่ทวดพิมพ์เนี้ยหรือว่าพิมพ์สามเหลี่ยมรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งอ่ะ องค์สวยๆมีไหมแอดมิน นะครับ เนี่ยกับพิมพ์ใหญ่อะอะไรเจอเยอะกว่ากัน
เฮ้ยใครอะไอพี่ออกมาได้ไงอะ
เนี่ยแบบเนี้ยคุณเห็นไหมมีหลายพิมพ์ด้วยนะ
ใครเอาพี่ออกมา
เนี่ย หลังก็มีสองหลัง เห็นไหมผมถามคุณว่าไอ้แบบเนี้ยกับองค์ใหญ่ๆอ่ะ อะไรพบเยอะกว่ากัน สโลแกน ไม่ต้องถามทุกวันก็ได้ครับใจเย็นพี่ซามูไรนะ คุณรู้ไหม แล้วพิมพ์เนี้ย ปั๊มได้ไม่เยอะ บล็อกหลังๆจมูกจะแตกหมด คุณรู้ไหมเพราะอะไร ใหญ่กับเล็กเนี่ยอะไรพบเยอะกว่ากัน ไม่ว่าจะเป็นวอจุด ไม่ว่าจะเป็นเสาอากาศกับเล็กๆแบบนี้หรือว่าสามเหลี่ยมรุ่นหนึ่งรุ่นหนึ่งก็เหมือนกัน คุณว่าอะไรพบเยอะกว่ากัน แน่นอนครับพิมพ์ใหญ่ พบเยอะกว่า และทำได้มากกว่า พระนาคปกเนี่ย ถ้าคุณดูความคมชัดลึกโชคดีนะที่หลวงพ่อพิมพ์อะไรยังไม่มีเก๊ ถ้าคุณใช้ความคมชัดเป็นหลักพระนาคปกแบบนี้จะเป็นของเก๊ทันที แต่อันเนี้ยโชคดีครับยังไม่มีเก๊พระแท้ คุณรู้ไหมครับทำไมนาคปกเหล่านี้ หลังมันจึงเป็นแบบนี้มันถึงไม่เรียบไม่คมชัด ทั้งหมดทั้งมวลถ้าคุณจำว่ามันต้องคมมันต้องชัด มันต้องใช่สร้างเท่าไหร่ก็ได้ซึ่งคุณไม่รู้หลักเกณฑ์หลักการอะไรกับพระเหล่านี้เลยนะ ปัญหาเกิดแน่นอน ผมจะเล่าให้ฟัง นะครับกล่าวก็คือ นะที่พิมพ์ใหญ่อะ พบเยอะกว่าเพราะสร้างเยอะกว่า นะครับ แท่นปั๊มตัวมันใหญ่ นะครับแท่นปั๊มตัวมันใหญ่ การปั๊มพระพิมพ์เล็ก จะปั๊มได้น้อยและบล็อกจะแตก เพื่อนๆฟังผมนะ สาเหตุทุกวันนี้ปู่ทวดเนี่ยองค์เล็กๆเนี่ยเป็นพิมพ์รูปเหมือนปั๊มเนี่ย นะหรือนาคปก เจ้าคุณนอ นาคปกหลวงปู่โต๊ะ นาคปก แต่ละหลวงพ่อที่ไม่เกินปี20น่าจะแตกทั้งหมด จำนวนน้อยด้วยแล้วหน้ามักจะแตกด้วย มันเป็นเพราะว่าเครื่องปั๊มมันใหญ่ แต่ปั๊มพระองค์เล็กเนี่ย บล็อกมันจะแตกง่าย นึกภาพฟังผมให้ดีๆนะ สาเหตุที่พระนาคปกจมูกมักจะแตก พระส่วนมากมักทำพิมพ์เล็กได้น้อยเพราะว่ามันแตกครับ เครื่องปั๊มมันตัวใหญ่ไงแล้วบล็อกปั๊มปกหรือปั๊มปู่ทวดองค์เล็กๆหรือปั๊มพระอะไรที่มันเล็กอ่ะ บล็อกมันจะแตก ไปถามโรงงานดูได้ พระนาคปกเนี่ย หลวงปู่โต๊ะบางอย่างหลังเบอร์เหมือนเก๊เลย หลวงเจ้าคุณนอหลังเบอร์บางอย่างเหมือนเก๊เลย นะคุณรู้ไหมว่าสนาคปกสมัยก่อนเขามักจะไม่ทำยันด้านหลัง นะเพราะถ้าทำยำด้านหลังเนี่ย การปั๊ม ให้มันใช้ได้เนี่ย มันต้องปั๊มมากกว่าหนึ่งที ปั๊มเสร็จเอาที่ปั๊มไปเผาไฟให้โลหะนิ่มเอากลับเข้ามาปั๊มใหม่ ซึ่งยิ่งกระแทก มากครั้ง ยิ่ง จะทำให้บล็อกแตกเร็วขึ้น ฉะนั้นเหรียญนาคปกที่หลังมันเบอร์ ครับเขาปั๊มทีเดียว เขาปั๊มน้อยครั้ง เพื่อให้บล็อกเนี่ยมันถูกใช้กระแทกน้อยที่สุด พระนาคปกจึงมักไม่คมเหมือนกับเหรียญ นะฮะฉะนั้นเวลาคุณไปดูเสาอากาศ คุณไปดูวอจุด นะครับทำไมถึงเสี้ยนสายฝนต่างๆขึ้นคมเพราะพระมันใหญ่และหนา เห็นป่ะ พระเนี่ยรูปเหมือนปั๊มเนี่ยทำไมทำบางไม่ได้ เห็นไหม ไม่ว่าจะเป็นรูปเหมือนปั๊มพอมุยรูปเหมือนปั๊มพอพรมทำไมทำบางไม่ได้ แน่นอนครับบาง นะฮะแตก นั่นแหละครับมันจึงเป็นคำตอบว่าทำไมบรรดาหลวงปู่ทวด องค์เล็กๆทั้งหลายทั้งแหล่ มันถึงไม่ค่อยคม พระนาคปกทำไมจมูกมักแตกที่มียันหลังทำไมยันหลังไม่ค่อยคม ถ้าคุณยึดติดกับความคมสำหรับพระองค์เล็กๆแน่นอนครับ คุณจะซื้อพระแท้ นะอย่างไม่มั่นใจหรือมีแท้ก็ขายเป็นเก๊ เพราะโดนคนสวด เห็นไหมครับว่าเรื่องราวการผลิตเนี่ย มันสำคัญ นะและคนที่เขาตีพระเก๊เนี่ยแป๊บหนึ่งนะครับขออนุญาตนิดนึง ผมบอกเลยนะ เซียนพระก็ไม่ได้ตีพระเก๊ ทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าเซียนใหญ่ เขามานะไอใหญ่เล็กผมไม่รู้กับผมก็เรียกตามเขาว่าเซียนใหญ่แล้วกัน บางคนก็บอกว่าเซียนเนี่ยตีพระเหล่านี้เก๊ ผมวิเคราะห์มาแล้ว เขาไม่ได้ตีเก๊ตามคำพูดเซียน ขาพี่กนสิทธิ์สวัสดีฮะ คือไม่ว่าสายเล็กสายน้อยสายหยุมสายหยิมสายกระจิ๋มสายกระจ้อยสาย หอยสายอะไรก็แล้วแต่นะครับผมบอกเลยในกลุ่มต่างๆสมัยก่อนผมจะไม่เล่น Facebook จากช่วงหลังเนี่ยมันมีนะประเด็นดราม่าต่างๆผมก็เข้าไปเยอะ แอดมินกลุ่มเหล่านี้ไม่ได้เข้าถึงตัวเซียนใหญ่ ไม่เคยเข้าไปเป็นกรรมการตัดสินพระไม่เข้าไม่ถึงตัวเซียนใหญ่เบอร์ใหญ่อะไรก็ไม่เคยเข้าไป แต่ทำไม แอดมินกลุ่มต่างๆเหล่านี้ จึงชอบตีพระที่ตัวเอง ไม่เคยเห็นเก๊ ซึ่งไม่ใช่ว่าเขาไม่เห็นกันมาก่อนนะคือคนที่เล่นพระมาก่อนหน้านี้ก็เห็นกันมา แต่ไอคนที่มาตั้งกลุ่มเนี่ยนะไม่เคยเห็นแล้วก็ตีเก๊ พอตีเก๊เสร็จจะเอากลับมาแท้เสียหน้านะใช้อำนาจหน้าที่ บ้าๆบอๆด้วยบอกใครลงแบบนี้บล็อกใครลงแบบนี้ตีเก๊หมด ไอ้คนพวกนี้ไม่ได้รู้จักเซียนใหญ่ไม่ได้รู้จักสมาคมไม่ได้รู้จักอะไรเลย แต่ อคติครับ ซึ่งไอ้คำพูดต่างๆเนี่ย นะที่มันเอามาพูดว่าคนเฒ่าคนแก่ไม่เคยเห็นเก็บมาไม่เคยเจอทำไมเขาไม่เล่นไม่มาตรฐานมันมโนเองหมดเลย ด้วยใจอคติของเขา เห็นไหม และ นะเวลามันเกิดวัฒนธรรมแบบนี้จากกลุ่มปู่หลิวไปกลุ่มพ่อสุดไปกลุ่มพ่อลีไปกลุ่มนั้นไปกลุ่มนี้ มันก็เป็นวัฒนธรรมที่มันเกิดขึ้นแทบทุกกลุ่ม โดยการตีเก๊ไปก่อน แล้วก็หาเหตุผลสนับสนุนว่าเก๊ขึ้นก็ผมก็บอกแล้วพูดได้ไม่กี่อย่าง ไม่เคยเห็น คนเฒ่าคนแก่ไม่มีประวัติการสร้างไม่เจอ ไม่มาตรฐานสากลพูดได้แค่นี้ไม่กี่อย่างเห็นไหมครับฉะนั้นผมบอกเลยทุกวันนี้ ความผมอยากจะเรียกร้องได้คืออย่าตีพระเก๊ นะถ้าคุณไม่เคยเห็นอะไรขออย่างเดียวถือว่าผมขอร้องแล้วกัน อย่าเพิ่งตีเก๊ อะไรแปลกๆให้ไปรวบรวมพระ รุ่นนั้นมาไว้ เยอะที่สุดหรือพิมพ์ในกลุ่มก็ได้ใครมีภาพเหรียญแบบนี้หรือพระแบบนี้ขอให้ลงในกระทู้หน่อย ผมเชื่อนะครับทุกคนจะรีบเอาพระที่บ้านตัวเองมีเนี่ยลงไปโพสต์ลงไปโพสต์ลงไป นะครับพอเห็นภาพที่คนโพสต์ลงมาหลายๆภาพแล้ว แล้วนะค่อยเอามาสังเคราะห์แล้วก็วิจัย จะได้ให้ความเป็นธรรมกับพระเครื่องได้ถูก นะฮะ ไอ้เก๊ตลาดผมก็ไม่รู้ว่าตลาดเก๊มีตรงไหนนะไอ้คนที่บอกเก๊ตลาดเชื่อไหมชีวิตไม่เคยเดินตลาดพระด้วย นะครับ วันนี้ผมจึงบอกว่า เห็นไหมฮะถ้าเพื่อนๆถามอะไรผม ผมจะตอบ อะไรที่เพื่อนๆถามผม ผมจะอธิบายแล้วสิ่งที่มันเป็นจริงคืออธิบายไปแล้ว มันต้องเถียงไม่ได้ ครับพี่โชคครับ มันต้องเถียงไม่ได้คือคำว่าถูกอ่ะมันจะเถียงอะไรไม่ได้เลยแต่อะไรที่ยังอาจจะ อันนั้นคือยังไม่ถูก ถ้าถูกแล้วมันต้องไม่อาจจะ ไฟจับแล้วร้อน น้ำแข็งจับแล้วเย็น2 บวก 2เท่ากับ4 3 บวก 3เท่ากับ6อันนี้มันคือสิ่งที่มาตรฐานครับ แต่ถ้าอาจจะได้คือยังไม่ใช่มาตรฐาน เอาอย่างนี้ปู่โต๊ะฟังผมนะปู่โต๊ะ นะครับคือบางครั้งอ่ะมันตีกันเป็นวัฒนธรรมเหมือนทุกวันเนี้ย นะมันเหมือนคุณใช้การ รวมหัวกันแล้วไปบอกไอ้นี่เป็นฆาตกรได้ไหมล่ะ ตอนนี้มีสาวสวย นะครับนอน เสียชีวิต อยู่ในป่าอ้อย คุณก็เอาเลยไอ้บ้านนี้มันอยู่ใกล้ที่สุดไอ้คนนี้ตัวดำ หน้าตามันหื่นๆหน่อยไอ้นี่ต้องเป็นฆาตกร แล้วคุณก็รวมหัวกันไปชี้ว่าไอ้นี่เป็นฆาตกร ศาลเขาเชื่อไหม ศาลเขาไม่เชื่อหรอกครับ ศาลเขาต้องให้ตำรวจเนี่ยลงไปเก็บพยานหลักฐาน เหตุเกิดกี่โมงต้องเอานะฮะหมอพรทิพย์มาตรวจว่าเสียชีวิตมาแล้วกี่โมงกี่ชั่วโมงตอนที่ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตเป็นเวลาเท่าไหร่ ตอนนั้นมีใครเคยเห็นใครผ่านมาเส้นทางนี้บ้าง นะศาลก็ไม่ได้เชื่อว่าชาวบ้านล่ำลือว่าไอ้นี่เป็นฆาตกรแล้วมันจะเป็นฆาตกร เห็นป่ะพระแต่พระเครื่องพากันรวมกลุ่มกันตีเก๊แล้วบอกให้โหวตผมว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง แล้วพระที่อยู่ท่าพระจันทร์เก๊แบบไหนไม่ได้ยากเลยครับเดินไปหาซื้อดีครับก็ยังมีอยู่ นะอยากรู้ก็สละเวลา เดินไปดูสักนิดนึง ก็จะไปยากอะไรอะนะครับคุณอยากรู้เรื่องพระท่าพระจันทร์คุณจะมาถามเพจผมหรือจะไปถามเพจใครเหรอคุณก็ไปท่าพระจันทร์เลยสักครั้งหนึ่งสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็น ง่ายๆใช่ไหมครับพี่เสรีง่ายที่สุดแล้วอยากรู้อะไรไปที่นั่น